คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนี่มีให้เห็นเป็นประจำครั้งนี้เอาอีกแล้วค่ะเกิดจากการไปแอบรับผู้โดยสารของวินอื่นพอวินประจำที่เขามาเขาก็เตือนห้ามไม่ให้มารับผู้โดยสารตรงนี้กลับไม่พอใจค่ะไปพาพวกกลับมารุมทำร้ายค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมคะ นี่คือทะเลาะกันเพราะมาแย่งผู้โดยสารที่วินประจำที่เขามีอยู่ประจำจุด
ครับ
แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นเลยค่ะคราวนี้กล้องวงจรปิดนี่จับภาพได้นะคะบริเวณแยกพร้อมพงษ์ คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่วินอื่นเนี่ยเขาขี่เข้ามาเพื่อที่จะมารับผู้โดยสาร
อืม
ที่บริเวณหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งนี้ทำให้วินที่เขาขี่ประจำจุดที่เขาอยู่จุดตรงนี้เนี่ยเขาเดินเข้าไปตักเตือนก่อนเขาบอกรับแบบนี้รับข้ามวินแบบนี้ไม่ได้
อืม
แต่กลายเป็นว่าทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่พอใจถึงขนาดที่ว่าขับไปพาพวกกลับมากะว่าจะมารุมหาเรื่องควงมีดมาบุกมาถามหาตัววินรถจักรยานยนต์ที่ห้ามไหนคนไหนที่ห้ามไม่ให้รับคนแต่โชคดีที่พี่เขาออกไปส่งผู้โดยสารพอดีค่ะ
ครับ อืม
อืม
เลยไม่เจอกันเลยไม่ได้มีปัญหากัน
อืม ครับ
ไม่อย่างนั้นไม่อยากจะคิดเพราะฝั่งหนึ่ง ถือไม้มาแล้วอะค่ะถือไม้มาแล้วด้วยทีมข่าวของเรานี่ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพบกับคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในคลิป เขาก็เล่าว่าชายที่มาหาเรื่องเขาเนี่ยก็เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่อยู่กันคนละจุดอยู่กันคนละที่แต่กลับมารับผู้โดยสารข้ามพื้นที่วิน เขายืนยันว่าเข้าไปเตือนดีๆแต่คู่กรณีเนี่ยกลับไปพาพวกกลับมาหาเรื่องและยังข่มขู่ด้วยค่ะบอกเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะเอาปืน.38มายิงให้หมดแม็กเลยค่ะ
โอ้โห
ก็ไม่ใช่ว่าผมจะอันนั้นอะไรนะคือแบบผมทำตามความถูกต้องอ่ะ เอาง่ายๆคุณวินอื่นคุณจะมารับอย่างนี้มัน ไม่ได้อะพี่ ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องผมถึงห้ามเขาไปไงเมื่อวานเนี่ยถ้าผมอยู่ที่วินนะตอนนั้นอ่ะ ผมจะเป็นยังไงพี่จะได้มานั่งสัมภาษณ์ผมอย่างนี้ป่ะ
เห็นไหมโชคดีที่ไม่อยู่นะวินตอนนั้น
อืม ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็โหไม่อยากจะคิดพาเพื่อนมาแล้วอ่ะถือ
โอ้ตอนจังหว
ครับ
ไม้มาแล้วอ่ะ
อืม
ะเขามาเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ตอนที่เตือนเนอะตอนจังหวะที่เขามาเนี่ยสองคนที่ซ้อนกันมาเนี่ยนะโอ้โหน่ากลัวเลย
ค่ะอันนี้ตอนจังหวะเตือน ค่ะ ขี่ปรีเข้ามาเลยอ่ะ
เออจังหวะนั้นน่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้แล้วมาถามหาไหนคนไหนไม่ให้รับคนก็พี่คะโดยมารยาทน่ะเขาเป็นวินประจำที่ตรงนี้อ่ะพี่ทำไมไม่รับคนของพี่ล่ะที่วินประจำที่ของพี่น่ะพี่กลับมาหาเนี่ยตรงเนี้ย
อืม เนี่ยจังหวะเนี้ยที่บอกน่ากลัว
โอ้โห คุณผู้ชมคะพอพี่เขาเห็นแบบนี้เขาก็รู้สึกกังวลเรื่องของความปลอดภัยเลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้กับตำรวจในพื้นที่นะคะและตอนนี้ต้องหยุดวิ่งวินเป็นการชั่วคราวก่อนค่ะ
ครับ
ไม่ได้นะคะเกิดเขากลับมาหรือขับขี่สวนกันเจอกันตรงไหนเนี่ยอาจจะมีเรื่องได้นะคะเขาบอกคงต้องหยุดไว้ก่อนเพราะตอนนี้ตำรวจยังไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
ใช่ ครับนี่ตรวจสอบได้ไหมเนี่ย เป็นวินถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยคู่กรณีเนี่ยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นวินกันเองเขาน่าจะรู้นะมารับหน้าวินแบบนี้มันไม่ได้นะข้ามเขตกันเขาแบ่งเขตกันเรียบร้อยแล้วก็ข่มขู่บอกจุด38มายิงหมดแม็กเนี่ย
ทำไม่ได้ค่ะ
เอาผิดได้นะเนี่ย
ค่ะ
ดำเนินคดีได้นะ